สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมมีรถเก็บงานมาใหม่เพิ่งเสร็จหนึ่งคันนะครับ จะมารีวิวนะครับ คันนี้อดีตเป็นรถปลดป้ายนะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ คันนี้ เดี๋ยวพาเดินชมรอบคันกันก่อนนะครับ ไฟหน้าหลังนะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ สีเก็บงานมาใหม่นะครับ สีสันสวยงามอยู่นะครับคันนี้ เป็นสีขาวนะครับ คันนี้เครื่อง เฉพาะเครื่องนะครับ เก็บงานโอเวอร์ฮอนมาใหม่นะครับ เฉพาะเครื่องนี่สองหมื่นแล้วนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถสวยอยู่ทรงดีนะ เครื่อง เครื่องผ่านการโอเวอร์ฮอนมา ภายในสวยนะครับ เบาะเป็นเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นสีครีมนะ กรอบข้างประตูนะครับ ช่วงล่างเก็บรายละเอียดมาใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ เอาไปลูกค้า พร้อมใช้เลย เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ <coughs> บอดี้สวยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ เป็นดูโอแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูคานก่อนเลยนะครับ คานเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่นะ จะมี ฝุ่นหน่อยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ อ่ะ ห้องเครื่องให้ดู เครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเวอร์ฮอนมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลย บอดี้สวยเดิมนะครับ รถขับนุ่มๆเลย เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ไฟ engine ไฟรูปเครื่อง ไม่มีโชว์นะครับ ระบบสายไฟ อ่า คันนี้ผมเก็บงาน สายไฟให้ด้วยนะครับ เปิดแอร์นะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับ วิทยุซีดีเล่นได้ปกตินะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวพวงมาลัยตรงนี้เดี๋ยวผมมี ไอ้นี่ใส่ให้นะครับครอบพวงมาลัยใส่ให้นะ ไป ดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดินเรียบดีนะครับ ดูจากฝาครอบเลยนะครับไม่มีสั่นนะครับ ชักออกมาไม่ไอแน่นอนนะครับเครื่องฟิตมาเรียบร้อยแล้ว ความร้อนพัดลมทำงานปกตินะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยท่อน้ำแอร์นะ เดี๋ยวผมจะพาทดลองขับดูนะครับ ดูนะครับรอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ปาทดลองขับกันนะครับ เครื่องดูโอครับ เกียร์ธรรมดาจะมีหกเกียร์นะครับรุ่นนี้ เป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับ เจ็ดกับเกียร์ถอยเลยนะครับ อันนี้เครื่องเกียร์จบๆเลยนะครับ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเข้าแน่นๆนะครับเกียร์เข้ากระชับมือเลย เข้าเกียร์ไม่มีดังก๊อกดังแก๊กนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์เลยนะครับ รถอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาทดลองขับดูก่อนได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นะครับ เป็นเบอร์ผมเลยนะ รับซื้อขายนะครับแลกเปลี่ยนนะครับรับเทิร์นนะครับ สภาพสวยๆรับตั้งแต่หน้าหมูเลยนะครับตอนนี้ ใครมีสวยๆอยากอัพปี อัพเปลี่ยนสี ทักมาสอบถามได้นะครับ คันนี้ผมขายเพียงราคานะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้เป็นเครื่องดูโอแล้วนะครับ เครื่องโอเวอร์ฮอนให้เรียบร้อย ดูภายในกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับ เก็บงานทำความสะอาดให้เรียบร้อยละ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพา มีรถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ อยู่รอบเครื่องนะ เครื่องเงียบๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูโอ โอเวอร์ฮอนมาเรียบร้อย รถจอดที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เอาคันนี้ยกเลิกแก๊สใช้เป็นน้ำมันระบบเดียวนะครับ ทำเครื่องมายังไม่เคยผ่านการใช้แก๊สนะครับ เครื่องที่ทำมานะครับ ราคาขายนะครับเพียงเก้าอ่าเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้มารับเองเท่านั้นนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ มีค่าจัดส่งนะครับ คิดตามระยะทางนะครับ มีบริการขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ อ่า วันนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ